บ่าก็มีปัญหาอยู่นะรอด
แต่บ่ามันสวยนะ
ก็บ่าสวยไง
แล้วบ่าได้ไหม
บ่าได้เลยตอนนี้
แต่ได้แค่ตรงบ่านะ แล้วกลับบ้านไปแม่ระดางงนะว่าทำไมขอบตาขาวจังเลยลูกเหมือนข้างแว่นเลยลูก
ไม่อีรอดอะแอปคือจ้างน้องมาถึง5 โมงใช่ป่ะแอปกดไปเรื่อยๆจะถึง5 โมงเลยอีก2 ชั่วโมงครึ่งอะเพราะร้อนมันไม่ถ่ายแล้วอีรอดอะ poocao Channel สวัสดีค่ะ อุ้ยแกฉันแต่งตัวมาเข้ากับ background อันนี้เลย
เขาปิดเดี๋ยวนี้อ่ะ
แล้วแกจะเข้าไปทำไม
เรื่องวันเดิมบ้างอะไรกันด้วย
ได้เลื่อนไปเมื่อวานแล้วกัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันเริ่มเป็นนักศึกษาปีหนึ่งครับผม
มึงดูผมงอกบนหัวมึงด้วยค่ะเอาแล้วปีหนึ่งอีแกเอา
ด่าแรงมาก
ใจ
เลยกูไม่เนี่ย
บ้าเธอวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะเพราะว่าพี่บุญรอดอ่ะจบปริญญาโทแล้ว
สำเร็จแล้ว
เธอตกเลทมาปีหนึ่งปะ
ครึ่งปีบอ
คือจริงๆแล้วชีมีกำหนดรับปริญญาคือ20อะไร
ซ้อมใหญ่คือ25 พฤศจิกายนทุกคน
รับจริงคือ
รับจริงคือไม่เข้าอยู่แล้วไม่
เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาแบบว่าแสดงความยินดีกับบุญรอดก็มา25 พฤศจิกาที่ธรรมศาสตร์รังสิตวันนี้บุญรอดจะมาถ่ายรูป
นอกรอบ
นอกรอบเพราะว่าอะไรรู้ปะตอนป.ตรีไม่มีรูปดีๆเลย
จริงมือขึ้นเดินปุ๊บ
คีย์เวิร์ดคือหัวโล้น
หัวโล้นเป็นพระและคิ้วไม่มีเลยคือวันดอมันไม่เห็นคิ้วว่ามันว่ารอดไหม
สรุป
ไม่รอด
จบ
จริงเห็นคิ้วปุ๊บอ๋อไม่รอดจริงๆ
จบ เดี๋ยววันนี้จะมีบรรดาพี่ลีดคุณเก้งจะมาคอยกำกับ styling บุญรอดแต่ว่าเดี๋ยวเราออกไปเช่าชุดควีนก่อน แกแล้วเมื่อกี้มีน้องเดินเข้ามาทักแล้วถามว่าแบบอุ้ยพี่บุญรอดแบบเรียนป.โทยากไหมคะอะไรอย่างเงี้ยกูแบบไม่คิดเลยไม่ยากหรอกค่ะเพราะเพื่อนเรียนให้
ไม่เรียนเลยวันนี้ปิ๊กมิ้นท์ให้หมดเลย
ก็คือเดี๋ยวขึ้น insert เป็นเครดิตให้เพื่อนเพื่อนบุญรอดด้วยนะคะ อันนี้คือเธอมีชุดนักศึกษาอยู่แล้วเดี๋ยวว่าต้องหาชุด
ชุดคุยที่หนูอยากได้
ชุดครุยมันสวยไม่รู้ ครูมาเอครับไปรอด
สวัสดีครับ
วารสารป.โท
อันนี้ใช้ได้กี่วันนะครับโทษดี
ถึงวันที่ 14 เดือนธันวา
ได้เลยครับผม
ปกติเช่าหนึ่งครั้งจะมีเวลากำหนดเลยเหรอคะอ๋ออันนี้คือ
จะให้หลังรับปริญญา2 สัปดาห์
โอเค
เขาเผื่อหน้าเผื่อหลังให้แล้ว
เลิศจริงๆก็มีสาขาที่ธรรมศาสตร์รังสิตด้วยมีสูตรมีอะไรด้วยหรือว่าใครที่อยากว่ามาแบบเช่ามาตัดอะไรก็มาได้เนาะได้หมดเลยบุญรอดนี่แกขาดอันนี้ป้าถุงน่อง ไม่ฉันหมายถึงว่าเอาคุมมาตรงหัวค่ะ
บ้า
ไม่
ขับแรงมาก
สารชอบใจจริงๆบุญรอดจะเรียนแค่ป.ตรีก็ได้แต่ว่าที่ต้องเรียนป.โทเพราะว่าตอนป.ตรีเพื่อนหนูหัวโล้นตอนรับปริญญาไปบวชมาด้วยก็เลยต้องอดทนเรียนป.โทเพิ่ม
อันนี้ค่าเช่ากี่บาทนะครับพี่
ค่าเช่า900ประกัน1,000
หลักร้อยเองเนาะ
ร้อยเองไหมรู้ป่ะก็3 เดือนเนี่ย
จบ
คือหนูว่ามีของป.ตรีอยู่แต่หนูว่ามีผู้เดียวแล้วหนูก็
มีผู้เดียวเลยเหรอผู้อื่นบอกมีเหรอ
ผู้เดียวเลยอีเดียว
คำเมื่อกี้นี่ชัดมาก
ใช่ไหม พูดปกติไม่ชัดแต่ถ้าด่าเพื่อนคือชัดเลยงงไหมหนูก็งงหนูคบมา10
มาเลย มาเลย
กว่าปีหนูก็งงคุณพี่แกไม่ต้องไปหาหมอหรอกหาเพื่อนดีกว่าเพราะแกพูดชัดขึ้นเลยเพราะเพื่อนกวนประสาทนิดเดียว
แรงมาก
คุณพี่มีสะโพกขายไหมครับพอดีเพื่อนหนูชอบใส่สะโพกด้วย นักศึกษาชายสะโพกใหญ่
ดูฟีดๆเนอะ
ไม่มั่นใจเหรอ
ไม่มั่นใจเลย ผู้สองคู่
รู้สึกภูมิใจปะ
ภูมิใจ
นอที่เพื่อนเรียนให้อ่ะเมื่อกี้มีคนมาถามว่าพี่บุญรอดเรียนป.โทยากไหมคะหนูตอบให้เลยไม่ยากค่ะเพื่อนเรียนให้
ยังไง ไม่อ่านอะไรด้วย
<laughs> หนู เอ็นดูคุณพี่อุ้ยแกฉันภูมิใจในตัวแกว่ะชุดครุยมันสวยไม่รู้
โอ้ย อันนี้ปะอะไรแดง
ทนายแตน แกแล้วคุณพี่บอกว่ามาบ่อยๆนะหนูต้องไปเรียนอีกกี่ใบคุณพี่เราต้องไปเรียนเพิ่มมาละแกเพื่อมาเล่นตลกให้คุณพี่ดูคุณพี่บอกว่ามาบ่อยๆนะ
ให้หนึ่ง กี่ใบ งานเดิน บ่อย
เลิกถ่ายเลยไหม
เริ่มเลยไหมมึง
ไม่ใช่เลิกมาเลิก
เลิกแคนเซิลน้องได้ปะ
แล้วน้องมาถึงแล้วด้วยซ้ำ
พี่ไม่ไหวแล้วลูก
แกใส่อะไรอะถุงมือเหรอ
ถุงเท้าอีดอก
<laughs> ด่าแรงว่าแกเป็นบัณฑิตแกด่าแรงขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นบันดอก โอ้ยร้อนนะเธอคุยแล้วกันร้อนมากเลยแล้วเท่าไหร่ตัวอีกสองโจในตอนน่ะ
แต่กูอะไรรู้ป่ะกูร้อนแต่กูแสดงออกมากไม่ได้
คุย ทำไม
มันต้องคีบลุกเพราะว่าเราใส่มาแล้ว อุ้ย แกโรงพยาบาลศิริราชไม่ไกลมากแล้วป้าแก้งอาเธอร์มาจะมาป้าแก้งโอแล้วคือต้องมาช่วยบุญรอดถือของใน feel พี่ lead อะ
มาพรุ่งนี้มันอีดอกนะบ่ายโมงก็จะมากันได้อีดอก
จบแล้วบุญรอดอุตส่าห์แต่งหน้ามาแบบไม่สวยเอาแต่งหน้ามาสวยๆตอนนี้คือเหงื่อมันเล็ดเหงื่อคือเริ่มเลยกับหน้าที่พี่ lead
อ่ะจะเป็น
อุ้ยแก ไอ้เหี้ยคือมันโชกเกินอ่ะมันไม่ใช่แค่ซึมแต่มันคือการไหลอ่ะไอ้รอดเหมือนปากดิอุ้ยไอ้รอดมันออกเยอะมากทรมานตัวเองเพิ่ม <laughs> ด้วยสูตร
อีกเส้นหนึ่ง
และไม่พอยังจะมีชุดคุยอีกนะชุดคุยทนายรอด ได้ยัง กลัวแขนหลุดออกมาด้วยวะ แกดูมีภูมิฐานสุดๆแกดูมีการศึกสุดๆ
เป็นอะไรให้เป็นหนอ
<laughs> การศึกหรอ
ครับผม
poocao Channel มาแล้วเธอมุมแรก เอาถ่ายมือไม่มีใครเลยค่ะ และนี่คือ master class ของรายการ The Wow Lao Season 2.5 เป้ยและกระแปง
หัวเรา
เป้ยผมไปแล้วก็แปงเป้ยไปแล้วก็แปงแปง
แกแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้มันไม่เห็นค่ะหนูตราโลโก้ก็คือเป็นไปอยู่ข้างหลังค่ะน้องบอกให้หักอะไรหักแขนอ๋อหักแขนได้เดี๋ยวพี่ช่วยพี่หักได้เอาเอ้ย เฮ้ยมันติดหล่อเว้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเลิศอ่ะได้นะแกไม่ถนัดอ่ะแก เริ่มยากเกินแล้ว เอ้ยสวยนะแกอะไรมันติดที่เสื้อวะ แกแท็ก
โอ้
จบเป็นหมายเลขของร่างอาจารย์ใหญ่เอา
แกเอาได้ไหม
แกเหมือนตัวลิงในละครมากกว่า แล้วน้องบอกว่าให้ฟิวเกาหัวแบบแค่แตะผมอีนี่มึงเกาจริงแบบเหมือนมึงคันนะแม่จับแบบแตะนะไม่ต้องจับเดี๋ยวหัวยุ่งมันจับแบบธรรมดาพอ แกหวานนะเนี่ย แล้วเป็นตากล้องที่คิดท่าแบบมี preset ในหัวมาแบบว่า up สุดๆ ไม่ต้องพกความ creativity มาจากบ้านนะคะที่จัดแจงให้เลย จิกแก ว้ายคลิปนี้เยลอดจะติดสวยนิดนึงนะ เป็นคลิปที่แบบฉันจะชอบที่สุดเลย เพราะว่าชีอ่ะจะติดสวยแล้วก็จะไม่สามารถแบบมาต่อปากต่อคำกับฉันได้ อุ้ยแกดังพักเลยอ่ะดูได้ไหมแก ลุกก่อน
ได้ครับ
preview ไปไม่ได้นะนางแบบมืออาชีพนะ เดิน จริตแกเลิศเกินหมดรอดเวลามีพงมีผ้า สัตว์แบบวิวแบบไม่ต้องตั้งใจมาก เบาๆแก ติดเล่นนะช่วยบัง angel ด้วยค่ะ มี angel มาเพิ่มแล้ว angel ลูกน้ำมาเพิ่มแล้วเอาเลยนะ เอาแว่นดำเอาแว่นดำมาแล้วมาแล้ว
มาละแว่นดำ
ติด glam แล้วเริ่มติด glam แล้ว
ไม่รู้ติดแกรมหรือติดกรรมวันเนี้ยเอา
แรงมาก
มาละ
แต่งตาติดขนตาปลอมเขียนคิ้วนั่นนี่นู่นสุดท้ายใส่แว่นบังให้หมดเลย
finish look
อย่าขำ
แกอยากกันขำนี่คือ mentor เป้ยและกระแปงด้วย
เป้ยแล้วก็แปง
มันแบบมันมีจังหวะมันครับแกดูตรงบ่ามันดิบ่าสวยเนาะ
บ่าสวย บ่าได้
เยี่ยมเยี่ยม
เธอบ่าเธอเลิศนะมันได้เลยบ่าได้เลยสุดท้ายทำคลิปแทบตายพยายามจะดังแทบตายต้องไปเป็นเด็กเบให้รอดเดินตามถือของถือน้ำ
บ่าได้เลย ใช่ ใช่เห็นไหมล่ะแล้วมึงดูนะมึงดูมันจับผมนะคนอื่นเขาแบบแค่นี้อีรอดเกาอย่างเงี้ยมึง
ใช่
ก็มืออย่างเงี้ย
แล้วเมื่อกี้เราอย่างนี้มึง
มันติดเล่นโขนไงก็ที่ชีเคยเล่าไว้ว่าอยากเล่นโขนเพราะว่าอยากแต่งหน้าแบบเป็นตัวพระตัวนางเสลยไปถึงเขาให้ใส่ครอบอันนี้เปลี่ยน
จะได้เป็นลิง
setting มาละมุมนี้สวยนะแต่ว่าถ้ามากลางคืนนี่แอบวิ่งอยู่ปะ ทำไมไม่ขายตลกไปเรื่องแต่แรกวะ
ขายตลกแต่แรกนี่คือเสร็จแล้วนะตั้งแต่ครึ่งเช้า
วายแกแล้วน้องกลัวน้องยืนกลัวน้องบอกมือบอกไม่เอาอย่าหลอกหนูอย่างเงี้ย
มองมาทางนี้มองมาทางที่ซันมองมาที่ซันแล้วลองดูสิว่าอยากทำหน้าแบบไหน
อ่ะ แกขำหน้าเพื่อนอ่ะรอด แล้วเพื่อนไปทำหน้ามาตั้งกี่แสน
เราเดินหน้าไม่เหรอ
วายแรงมาก
เธอไม่ appreciate เลย
ชีบอกว่าเธอทำหน้าเดือนหน้าไม่ใช่หรอที่ทำมาแล้วหรอชีถาม
เอาจบ เราแต่อยากโดนตบพร้อมเยแชมเปญ
อีฉันไม่เดียนะ
จับเธอกับอีแซมไปด้วยกันเลย
ซึ่งตอนนี้นะคะบุญรอดกำลังจะจบป.เอกแล้วแต่เธอยังมาไม่ถึงเลยทำไมอ่ะบุญรอดแล้วเพื่อนเธอไปไหนอ่ะ
ขับรถไม่อยู่
แกแต่ว่าอันนี้คือรุ่นฟิลพี่ลีดนะหมายถึงไอ้รอดอะเป็นพี่
เพราะดูเจอ
เพราะมันแกสุดๆนี่ไง
ไปหมดแล้ว
ไหนบอกว่ามีแต่ประตูแดงกำแพงเหลือง
อันคือกันอยู่
กำแพงเหลืองมาละกำแพงเหลืองมาละ พี่โอเข้าไปดึงผู้ชีลงมาหน่อยดิบ่าแกมีปัญหาอยู่นะรอด
แต่บ่ามันสวยนะ
ก็บ่าสวยไง
แล้วบ่าได้ไหม
บ่าได้เลยตอนนี้
จะได้แค่ตรงบ่านะ แกติดหรูเกินจริงๆนะ
ติดแกลมสุดๆบ่ายยังสวยอยู่ชีไม่เคยตายกล้องนะเอาดีๆ
บ่ายยังสวยอยู่ แต่
ตากล้องกำลังจะตายเพราะถ่ายยังไงก็ไม่สวยถ่ายยังไงก็ไม่ติดกลับบ้านไปบอกกับเพื่อนว่ามึงเป็นงานถ่ายรับปริญญาที่กูเหนื่อยที่สุด
ถ่ายแล้วเหมือนมีแต่ artwork มีแต่รูปครุยขึ้นมาแต่ไม่มีรูปคน
อีเหี้ย
แล้วกลับบ้านไปแม่ระดางงนะว่าทำไมขอบตาขาวจังเลยลูกเหมือนข้างแว่นเลยลูก
แล้วคนก็จะมาเม้นถามพี่บุญรอดใช้ eye cream อะไรคะใต้ตาขาวมาก
อยากใช้แบบพี่บุญรอดค่ะรอแล้วหรอ
แกเดี๋ยวนางแบบตายเดี๋ยวนางแบบอุ๊ยแกเยิ้มแล
แม่อาจจะอุ๊ย ขาวมาก
อุ๊ยแกใช้ eye cream อะไรอ่ะ ไม่ต้องบอกนะ อ๋อได้เลยค่ะ
ตอนนี้กู
เนี่ยซีนเนี้ยมันดูเป็นข้างหลังดูเป็นการซ่อมการสร้างเหมาะกับรอดเพราะว่าตอนเรียนอ่ะก็คือซ่อมฉ่ำ
นั่นสินะที่เขาเรียกกันว่าการสั่งคายนา
การสั่งกายนา
เชิญเอาบุญรอดไปสั่งคายนาได้เลย
คุณบุญรอดคุณบุญรอด
รูปสวยมากแต่ติดอย่างเดียวหน้ากูแก่มาก
กลัว ไม่ได้เป็นที่กล้องแล้วล่ะ
นี่หวานปะ
หวานแกติดหวานแกต้องเอิกอาร์ใช่ไหมเอิกอาร์เหมาะกับแก
เออเอาทำให้แกดูเด็กด้วย
ใช่เอิกอาร์ถ้ามัน อันนี้ไม่ได้ดูเด็ก
อัน นี้ดูแปลก
พี่ลีดตัวจริงมาแล
ดูไว้แปลก้
วพี่ลีด
ใครต้องการโดนตี
มึงเอามากลางร่ม
มึงมันออกไปแล้ว
นี่แล้วกำลังพักอยู่
ดูไม่เหมือนพักอะ
ไม่อีรอดอะแอปคือจ้างน้องมาถึง5 โมงใช่ป่ะแอปกดไปเรื่อยๆจะถึง5 โมงเลยอีก2 ชั่วโมงครึ่งอะเพราะร้อนมันไม่ถ่ายแล้วอีรอดอะ
ต่อไปจะเป็นการรายงานข่าวค่ะคุณกิติขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่ท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะและได้มีฝูงลิงกำลังถ่ายรูปอยู่ฝูงลิง
ซึ่งไม่
ก็รวมกูด้วยดิ
ร่วมกันพิมพ์แสดงความยินดีให้กับเพื่อนบุญรอดเข้ามานะคะเพราะบุญรอดให้เพื่อนเรียนให้
วาลิตเอ่ยหลายคน
น้องฟิกต่างๆ อยากพูดติดตลกเลยแต่คนนึกว่าพูดจริง
พูดจริง
ก็พูดจริงนั่นแหละ
พูดจริงครึ่งเดียว
แกไม่มันก็ต้องมาจากความแบบพยายามของเพื่อนชี
เอา
มึงต้องพูดของชีดิ
ของเพื่อนชีของเพื่อนชี ก็ต้องของชีสิวะ
มึงต้องพูด ใช่ของชีด้วย
อยากรู้ว่าการสื่อสารคืออะไร
โมเดลการสื่อสารคืออะไรรอด
SMCR ไง Sender Message Channel Receiver
ซึ่งอันเนี้ยเขาสอนตั้งแต่ป.ตรีแล้วนะ
ใช่แต่เพิ่งมาท่องได้
ไม่ใช่ เพิ่งมารู้ตอนป.โท
เพิ่งมาท่องได้ตอนจบป.โท ฉันสงสัยว่าเยโอ
ค่ะ
คือแบบเยรอดให้เพื่อนเรียนให้อ่ะแล้วอย่างนี้เพื่อนชีจะได้รับปริญญา2 ใบ
ถูกต้อง
แล้วครูของเพื่อนชีอ่ะต้องมีผู้รู้ 4 แถบ
สี่แห่
แล้วพอดีมีแค่สามแต่ไม่กูไม่ดี
มึงมี แล้วเพื่อนแบบมีปริญญา2 ใบปริญญาบัตร1 ใบ
และปริญญาใจอีกหนึ่งอัน
ใบ อะไรไหวๆไม่รู้แต่เพื่อนกูน่าจะไม่ไหวเลย มึงชีเอิดตั้งแต่ลงจากรถเลยอีตอนแดดแรงไม่รู้จักใส่อีดอก
ชีต้องการที่จะแบบว่าดูเท่แล้วก็ Men in Black
เป็นแบบเมรุ in black อะอีดอก อีโยขำไม่ให้เกียรติเลยแกฉันว่าซีเนี้ยจะสวยขึ้นคือ
คนแบบ
setting ตรงเนี้ยอาจจะโล่งไปหน่อย
ขาวอะไรวะ
ฉันว่าต้องเติมพวกแบบสีสเปรย์แล้วเอามาฉีดเป็นรูปคน
ไหนลองมองหน้าเพื่อนแต่ละคนดีละ express อารมณ์
แล้ว
ว่าเห็นแล้วเป็นยังไง
อุ้ย
โอ้ยเห็นไหมล่ะ
จบไหนมองฉันเป็นยังไง
นิ่งเฉยเหรอสงสัยเหรอ
สงสัยสงสัยผู้หญิงผู้ชาย มองอาเธอร์ร้องไห้เลยเหรอ
อุ้ยบินแล้วว่ะ
ชีบินแล้วไม่เห็นนะ
เห็นไหมล่ะ กล้ามาเถิดหนุกนะ คิดจะทอสาวเจ้าพี่
แล้วก็กล้าได้ไงวะเป้ยแล้วก็แปงเป้ยแล้วก็แปงแปง
เป้ยเป็นหยังเป้ยแล้วก็แปงผมเนี่ยเป็นหยังเป้ยแล้วก็แปง
เป้ยแล้วก็แปงเป้ยแล้วก็แปงแปงอ่ะต่อไปโลสุดท้ายโลที่ไหนสนามบอลใช่ไหมไอ้แล้วสนามบอลนี่คือฉันคิด setting มาเผื่อชีเลย
หรอ
ชีจะต้องโดนรุมเตะ แก
เจอกันมันตรงนี้เลย
ครั้งแรกที่ฉันเจอกับยายรอดอ่ะชีเดินออกมาพร้อมลูกสมุนเป็น10 คนแล้วออกมาเป็นตัวป่วนแบบตัวแม่คือข้างหลังนี้ค่ะ
เออ เออ
ใช่เพราะฉันนั่งปรบมืออยู่แล้วพี่ว่าเป็นแบบรุ่นพี่อีนี่ก็คือแบบแซวอีนี่ก็
ฉันมาดูฉันมาดูฉันเป็นน้องชื่ออังคณา
เป็น แบบว่าเป็นที่เนียนเหรอ
เป็นที่เนียนแต่งตัวมาแรงมากสีผมแรงมากมาถึงชื่ออังคณาทุกคนอึ้งเลย
เห็นไหมล่ะแล้วใส่กางเกงสีชมพู
คนเงี้ยเลยเหรอวะแล้วแต่งไงสีชมพูเสร็จแต่เฉลยเนียนก็คือฉันอีรอดอีบอสอะไรอย่างเงี้ยลุกขึ้นปังปังแต่มีตัวป่วนตัวหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วพวกกูงงมันชื่อแชมเปญ
แต่มีตัวป่วน คือ
มันลุกขึ้นมา
ที่ซ้อมกันมามันไม่มี
ไม่มี
มันไม่มี
ชุดนี้
มันมาเฉลยตอนหลังว่ามันอ่ะกลัวไม่มีซีนมันก็เลยลุกขึ้นมาเพราะอะไร
จบ
ซึ่งไม่ใช่เรียนมือตอนนั้นที่เรา
อ่ะแล้วเขาใช้เฉลย ไม่ได้ซีนมึง
ใช่มาพี่เธอมาถึงมุมที่ unique ที่สุด
ถูกต้อง
นั่นก็คือมุมหน้าป้าย เดี๋ยวน้อง snap ตอนที่รถวิ่งแรงที่สุดแล้วพุ่งไปชนบุญรอดเอาเพราะยังไงอ่ะกูก็จะพ่นสเปรย์ให้เป็นรูปคนให้ได้
ใช่ สมอยขึ้นไป
มันเหมือนปวดฟันคุดเขาให้จับแก้มอีก
แต่ฉันชอบที่น้องนบเขา create ท่าให้นะ
แกคือสบายขึ้นมากอันนี้พูดตรงๆนะแบบบางทีอ่ะเรายังเหนื่อยกับการหามุมอ่ะแต่น้องคิดให้หมดเลย
เมื่อกี้หันไปมีซีนหนึ่งน้องบอกให้พูดแล้วข้างๆเนี้ย ใช่ได้ไหม
แบบเป็นแนวโมเดล มันนึกถึงคำที่เอเวนชอบพูดกับตลอดเลยว่าเราอ่ะดูเล็บต่างชาติแต่ถ่ายออกมาเป็นหอแต๋วแตกอีดอก รอดอ่ะ
ไม่แต่มันก็อยู่ที่ใครมั่นใจแบบไหน
ใช่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ขั้นแบบไหนนั่นแหละ
แต่กูเห็นเพื่อนกูแล้วกูก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
มันจะ กูก็เริ่ม concern แทนมันละ
เอาไปไป
อะปะปะปะอะไม่อ่อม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 
ป้ายเขียนว่าห้ามเหยียบสนามหญ้าถ้าคุณไม่ใช่หมา
เอา แต่ว่าได้แล้วนี่
เอาน้องนกไปด้วย
แล้วนบลงไปด้วยแล้วน้องนบลงไปด้วยอยากเตะไอ้เราได้เข้าโกนั้นว่ะ
เอา ดู
ล้มดิตลก
ก็มันไม่ได้ใส่ส้นสูงนี่นามันเลยวิ่งช้า
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ดิ
แต่ฉันเคยแข่งวิ่งกับมันที่นี่เลย
เออ
วันนั้นก็แข่งวิ่งกันแบบแกล้งกันอย่างเงี้ยอีดอกสุดซัดเท่ากันใช่ปะ
กระเทยแข่งวิ่ง เออ
อีรอดแซงไปนู่นแล้วพวกกูตามไม่ทัน คือมันวิ่งเร็วมากทุกคนคืออย่าปล่อยให้มันได้ใส่ส้นสูงนะอีดอกมันเหมือนแบบติดเทอร์โบในตรัสรู้จักปะคะ
แต่มันเป็นคนแบบ ติด ในตรัส
เดินช้าๆเดินช้าๆก็บอก
มึง
ฟังเธอไม่ฟังเลยการสื่อสาร
จบการสื่อสารช่างกล้องบอกค่อยๆเดิน
จบป่ะเดิน
ติดในตรัสที่เท้า
slow-mo
ก็ตอนเขากดชัตเตอร์ไม่หมุน
เสือกหมุนตอนนี้เขาหยุด
อารมณ์เหมือนกองสั่นนะมึงเวลาด่ากันเสร็จต้องหมุนตัวกลับหนึ่งทีนึกออกปะเคยเห็นไหมเวลาชีแบบด่ากันเล่นด่ากันอ่ะ
เคย ด่ากันเสร็จแล้วก็
เราจะสะบัด อารมณ์เหมือนแบบว่าฉันด่าแรงฉันด่าจบแล้ว
ฉันด่าพอใจแล้วพอใจแล้ว
เป็นจังหวะเราคนกรี๊ด
สลวนจิบหายมาละพุ่งเข้ามาเอ้ยอันนี้มันเหมือนท่าลิงอะแบบ
มาแล้วเกาหัว มึงเอียถ้าพูดเหมือนกูเลยก็เมื่อเช้าน้องบอกว่าพี่รอดแอบเกาหัวแอบเกาหัวหมายใจว่าเป็นเกาหลีสไตล์เกาหัวเบาๆอีรอดทำมืออย่างเงี้ย
อีแล้วอีก
อีรอดอย่างเงี้ยแล้วมืออย่างเงี้ยก็
เกาจริงๆเขาให้เกาหัวไม่ใช่ให้สระผมพี่ดอก
มันเกาอย่างเงี้ย
เขากรงละ
ก็มือ
เอาไปด่า
แล้วขามันต้องเก่ง เอ็นดูมัน อีดอกแล้วคือไม่ว่าจะ setting ไหนโดนด่าทั้งหมดมึงเอามาพลอดมามองกล้องนี้มา มึง มันเหมือนสวนสัตว์เทศบาลนครปฐมที่กูไปถ่ายกับฟองโฟมเลย
ใช่
แกขาดอะไรรู้ป่ะเฟรมเนี้ย ป้ายเขียนว่างดให้อาหาร
เอา กรงเล็บไก่แก้ว
ไอสัตว์
มาละ
ซึ่งไก่แก้วภาษาอังกฤษก็คือ glass skin แกมือมันไม่อย่างนั้นดิเอาแบบไปปล่อยแบบแตะๆพอฉันว่า
กราสกิน
กักขังฉันเถิด
อยากขัง
กักขังไป
ไป ขังตัว อยากขังหัวใจดีกว่า
ดีกว่า คนร้องคนเดียวกันปะ
เฮ้ยสนุกว่ะอันเนี้ยอุ้ยหรือว่าเราควรยืนอันนี้คนละขั้นไปเลย
ไม่ควรซึ่งอีรอดคือขั้นบนสุด แกไอ้รอดฉันอยากให้เธอเรียนปริญญาเอกอีกใบหนึ่งอ่ะฉันจะได้ด่าแกอีก
แต่ว่าจบปริญญาเอกคือ50เลยนะอีดอกเพราะว่ายากเยี่ย
ใช้ ตั้งแต่ป.ตรี ป.โทมาคือใช้โควต้าเต็มปีทุก่รอบแกชีล้มหมอ
ๆใช อุ้ย
ไอ้รอดล้มหมอ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันต้องการภาพที่มีสเปรย์รอบตัวบุญรอด
ได้ ใช่ ถูกต้อง
มาปิดคลิปดีรอด
มาแล้วจะพาเปลี่ยนเสื้อผ้าละ
อุ้ยบุญรอดแกบ้า
แก้ผ้าอีกแล้วใช้คำนี้บ่อยนะเรา
เอะอะแกบ้า
บุญรอดวันนี้รู้สึกไงบ้างที่พวกเรามาชมเธอตลอดทั้งวัน
ใช่
มึงด่าเรื่องวาลีเลย
เลยอ่ะ
แล้วมันช่วยในเรื่องของการส่งมูดถ่ายรูปไหม
ไม่ด้วยเลย
แปลว่าอะไร
ยังไม่ต้องมาก็ได้ไม่เป็นไร
ฉันมาช่วยดูเรื่องบ่าของชี เพราะว่าไอ้โลโก้มันอยู่ตรงบ่าแล้วโลโก้มันชอบแบบ
มาด้วย
มันชอบทำให้ไม่สวยไงมันก็เลยต้องจัดให้บ่าสวย
ต้องจัดให้สวยจัดให้บ่าสวยทุกคนอ่ะก็ congrats ไอ้รอดอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณมากอ่ะรู้สึกมากเลย
กับการจบป.โทเพราะว่าตั้งแต่ทำช่องมาเราพูดไปรอดเรียนป.โทบ่อยมากบ่อยมากวันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ได้พูดแล้วเอ๊ะยัง
ยังอีกชิ้นหนึ่ง
ต้องมีวันที่ไปรับปริญญา
วันซ้อม
ความลับอะฮะ
อ่ะ
ผมตีมืออีกแล้ว
ก็ไม่ลืมที่จะมาทำลายร่างกายเพื่อน
ใช่ไหมล่ะ
โอเควันนี้เหนื่อยมากอ่ะ
โอ้
โอเคทุกคนรวมถึงคุณเก้งพวกเราทั้งสองช่องนะคะก็ขอตัวพายรอดไปอาบน้ำก่อน
วันนี้เปียกมาทุกคน
ได้
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย น้องๆบ๊ายบาย
ย
อุ้ยฝากน้องนบด้วยนะ
จ้างได้เล
ด้วย
ยเย
ถ่ายรูปเก่งมากแล้วแบบคิดท่าให้ดีมาก
้ ให้พวกเราลองเกาหัวหน่อยครับเกาหัวดิทำไง
มันเหมือนลิงอะไรให้น้องๆทำอย่างนี้หน่อยเร็วตอนจบเร็วน้องนบ
เหมือนลิง
น้องอยากให้เป็นโมเดล
โป๊โป๊
ขอบคุณนะ
เห็นไหมล่ะ Poocao Channel
มา
มึง
แสงสวยมาก
อันเนี้ยเมื่อกี้กูมองแล้วกูก็แบบเอ๊ะคนที่เขามองไกลๆเขาต้องสงสัยแน่เลยว่าทำไมอีนี่มันถักเปียได้ตั้ง4 เปียวะเพราะคนปกติอะน่าจะถัก2 เปียก็หมดผมแล้วอีนะ
มึงแล้วคือถักสีเป็นเท่าไหร่ยังเหลืออีกเต็มเลยอีดอกยังเหลือแบบแล้วมองมุมเนี้ยมันเหมือนเด็กที่แบบเพิ่งคลอดอะที่แบบมันเป็นเปลวอะมึงเห็นปะ
แล้วทางเดียวที่ทำให้ผมไม่ฟูได้ก็คือต้องเลียผมมันเอ๊ะตกลงนี่เด็กหรือตกลงนี่เด็กหรือวัวอีนะ
จริง วัว ลูกวัว มึงคะด่ามันก็ไม่ใช่ด่ากู